เสร็จแล้วนะคะ นี่คือสดๆใหม่ๆเลย ฮาโตะอร่อยมาก
นัวไหมคะ
นัว อันนี้เป็นเค้กส้มนะคะ แบบดีงาม ไปเที่ยวขอนแก่นกันค่ะ อยู่ในสนามบินแล้วนะคะ เครื่องออกบ่าย 3:45 ถึงนู่นก็คงจะเกือบๆ 5 โมง หลักๆแล้วที่จะไปขอนแก่นนะคะ ก็คือเติ้ลจะไปทำจมูกนะคะ ก็ซึ่งคลินิกเดิมที่เติ้ลเคยทำเมื่อประมาณ 10 กว่าปีที่แล้วค่ะ ก็อยู่ขอนแก่นนะคะ ก็จะกลับไปทำที่คลินิกเดิม เพราะว่าเคยแวะตรวจกับคุณหมอแล้วนะคะ คุณหมอก็บอกว่าทำได้โอเค ถ้าทำแล้วก็จะสวยขึ้นแค่นั้นละค่ะ ก็เลยทำให้เติ้ลมาอยู่ตรงนี้วันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าทำออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็คือภาพ before ทำเสร็จแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวเติ้ลทำคลิปรีวิวทำจมูกให้ดูอีกทีนะคะ ตอนนี้ทานข้าวก่อนค่ะ อยู่บนเครื่องแล้ว เจอกันขอนแก่นค่ะ ถึงสนามบินขอนแก่นแล้วนะคะ เติ้ลเรียกแกร็บไป เดี๋ยวให้แกร็บไปส่งที่โรงแรม วันนี้เติ้ลพักที่พูลแมนขอนแก่นนะคะ
นะครับผม
ใช้เวลานานไหมคะ
วันนี้เหรอครับ น่าจะไม่เกิน
ค่ะ
20 นาทีครับ
อ๋อ โอเค
แต่ปกติมันก็ประมาณ10 10นิดๆแต่ว่าวันนี้รถมันเยอะ
ถึงโรงแรมแล้วนะคะ
นี่คือห้องของเราคืนนี้นะคะ นอนคนเดียว ชิบชิบนี่คือวิวของห้องเรา ว้าว สวัสดีขอนแก่น
กลับมาที่ห้องแล้วนะคะ ก็ขึ้นมาจากข้างล่างแล้ว ตอนนี้กำลังจะสั่งโจ๊กจับตีนไก่ เดี๋ยวให้แกร็บมาส่งที่โรงแรมค่ะ ไม่รู้จะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ได้แล้วนะคะ ต้มจับของเรา ไม่ใช่ต้มจับสิ ต้มเส้น เฮ้ย ในที่สุดก็ได้กิน ดี มีตีนไก่มีไข่เยี่ยวม้าดี อาบน้ำแล้วเรียบร้อยนะคะ มาสก์หน้าแล้วเรียบร้อย ตอนนี้ไม่ได้เปิดแอร์เลยนะคะ เพราะว่าที่ขอนแก่นอากาศดีมาก อากาศเย็นกำลังดีเลยค่ะ สรุปก็คือไม่ได้ไปเที่ยวผับนะคะ จริงๆโรงแรมกับผับอยู่ติดกันเลยนะคะ สามารถเดินไปได้ผับอยู่ด้านหลังนี่เอง ผับชื่อยูบาร์ค่ะ เป็นผับชื่อดังของขอนแก่น ใครมาขอนแก่นก็มาเที่ยวผับนี้ได้นะคะ แล้วก็ห่างออกไปจากตรงนี้ไม่เกิน 1 กิโลเมตรก็เป็นเซ็นทรัลขอนแก่นนะคะ อยู่ใกล้แหล่งช้อปปิ้ง อยู่ใกล้สถานบันเทิง ใครที่มาขอนแก่นก็มาพักที่นี่ได้เลย ส่วนอาหารก็สามารถที่จะสั่งอาหารจากร้านอาหารดังๆมาทานที่โรงแรมก็ได้นะคะ เพราะเดี๋ยวนี้เขาก็มีบริการพวก Grab Food มี Line Man อะไรอย่างนี้ให้บริการอยู่แล้วนะคะ พรุ่งนี้จะไปทำจมูกแล้วแอบกังวลนิดนึงนะคะ ขอให้ทุกอย่างออกมาราบรื่น เดี๋ยวไหว้พระก่อนนอนแล้วก็นอนแล้วค่ะ พรุ่งนี้เจอกันค่ะ
Good morning ค่ะทุกคน เช้าแล้วนะคะ อากาศดีมาก เย็นๆ ไม่ต้องเปิดแอร์เลยนะคะ นี่เป็นวิวจากห้องเราค่ะ ด้านหน้านี้จะเป็นที่เห็นนี่จะเป็นศาลหลักเมืองขอนแก่นนะคะ วิวดีมาก ถัดไปนั่นก็จะเป็นเซ็นทรัลขอนแก่นนะคะ
อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเช้านี้เพื่อนมารับไปทานข้าวนะคะ ไปที่ไหนจะตามไปดูกันค่ะ ตอนนี้อยู่กับเซเลบสาว ประจำเซเลบขอนแก่นนะคะ
ว่าไป
เพื่อนสาวมารับไปทานข้าว ทานข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทานชานมต่อ เป็นร้านแฟรนไชส์ของเพื่อนเองอุ้ย
ค่ะ
working woman ทำอะไรหลายอย่าง
ทำไมเธอได้ไปทำจมูกนี่คืออะไร
ไม่รู้อย่างเงี้ยไม่
หมอไม่แก้เหรอเอาแล้วทำไมฉันจะไปทำ
ความอยากนึกออกปะ
เอาเธอก็ทำแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ทำแล้ว อยากทำอีกอยากมีความรู้สึกว่า
ไปแก้เหรอ มัน10 ปียัง
12แล้วนะยิง
ฉันก็เหมือนกันฉันก็คิดว่าจะไปปรึกษาหมอเหมือนกัน
ไปไหมวันนี้ไปตรวจแล้วไปให้คุณหมอไปไหม
เออฉันก็อยากรู้เหมือนกันเพราะฉันคิดว่าเอ๊ะ10 ปีแล้วหรือว่าฉันต้องทำใหม่ไหมวะอะไรอย่างเงี้ยจริงแต่ว่าอันนี้คือตั้งใจมาทำเลยเหรอไม่ได้จองกันไหม
จอง
หมอคิดเท่าไหร่
ยิงเท่าเดิม
เอาล่ะเอาคือได้ราคาถูก
หมอลูกค้าเดิมได้ราคาเดิมนะ
เอาแล้วหมอบอกว่าไงหมอก็จะคือเธอมาปรึกษาแล้วครั้งหนึ่งเหรอ
ใช่ตอนปี58 ตอนนั้นขับรถกลับกรุงเทพก็บอกก็แวะมาหาคุณหมอคุณหมอ
แล้วหมอดูแล้วหมอว่ายังไง หมอทำให้โด่งกว่าเดิมเหรอ
ไม่รู้คุณหมอจะทำให้ยังไงคือแล้วแต่หมอเลย
หมอจะเปลี่ยนซีรีส์ใหม่ให้
แล้วแต่หมอเลย
ไม่แต่ด้วยความอย่างฉันเป็นคนจมูกฉันก็ชอบแบบธรรมชาตินะฉันไม่ชอบแบบ
ใช่ที่ชอบหมอนี้ที่มาหมอนี้ก็เพราะว่าชอบความธรรมชาติ
เยอะ
กินได้หมดเด้อ ได้ เอาหมูก็พอ โอ้ยเอาตับด้วย เกี๊ยวทอดเกี๊ยวหมูกรอบ
ๆเดี๋ยวพาไปกินชานมไปไหม
ไปดิ
เออเดี๋ยวกินเสร็จ
ไป
เสร็จนิดนึง
ฮาโตะอร่อยมาก
นัวไหมคะ
นัวค่ะ อันนี้เป็น โกโก้ลาวา ที่ไม่หวานมาก นัว อะไรคือนัว
อืม
คุณผู้ชมบอกไม่เข้าใจค่ะ
นัวคือแบบอร่อยอ่ะ ภาษาอะไร
นัวคือมากกว่าอร่อย
ใช่ไหม
มีน้ำแล้วเดี๋ยวมาซื้อเค้กทานที่นี่นะคะ เพื่อนสาวบอกว่าถือเข้าไปโลด ใดๆคือ
ลำไยจ้ะ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
อยู่ที่ร้านเค้กมะลินะคะ เค้กน่าทานมาก เค้กที่นี่เป็นเค้กหวานน้อยทุกชิ้นเลยนะคะ ทุกชนิดเลย แล้วเพื่อนเราก็ใช้สิทธิ์คนละครึ่งอีกแล้วนะคะ
ดีใจ
เค้กเราได้แล้วนะคะ เค้กน่ารักมาก เธออันนี้ชื่อเค้กอะไรนะ อะไรบลูเบอร์รี่อะไรนะเบอร์รี่เบอร์รี่อะไรสักอย่าง
บลูเบอรี่บลูเบอรี่สักอย่าง something
เออ อันนี้เป็นเค้กส้มนะคะ แบบดีงาม
It sound right, boy.
เสร็จจากร้านเค้กมะลิแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังไปหาคุณหมอที่คลินิกค่ะตื่นเต้น ยิงยิงมีคำแนะนำไหมคะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นเพราะว่าจะสวยกว่าเดิม
ว้ายยิงยิงบอกว่าอะไรนะ ฉันกลัวเจ็บอะแต่เธอบอกว่าอะไรนะ
ถ้าจะสวยไม่ต้องไปกลัวค่ะ
โอ้
จะลืมความเจ็บไปเองนะคะว่าถ้าเราอยากสวยเราต้องมั่นใจ
ย โอเคค่ะ ออกมาร้องไห้ละ เฮ้ยดูว่า
คุณหมอมือเบา
เนาะหมอดีหมอมือเบาใจเย็นแบบ ชอบตรงเนี้ย มาถึงคลินิกแล้วนะคะ วันนี้เต้นมาทำจมูกเป็นรอบที่2นะคะ รอบแรกกับรอบที่2ห่างกันประมาณ10กว่าปีนะคะ และนี่ก็คือสภาพแบบ before after เป็นยังไงเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะ จริงๆจมูกเดิมก็ชอบอยู่แล้วนะคะคุณหมอชอบความเป็นธรรมชาติของเขาอยู่แล้วเนาะ
อืม อืม
แต่ว่าพอคุณหมอบอกว่า
สวยได้อีก
ทำแล้วจะสวยขึ้น
อ่า
คือ
ตอนนี้ก็คือปลายนี่แหละ
ปลายใช่ไหมคะ
ปลายจมูก
ใช่ใช่เห็นเหมือนกัน
ยกขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่คือปลาย
คิดเหมือนกัน
เนาะ
จมูกตอนนี้เทคนิคสมัยก่อนเทคนิคหมอตรงนี้เราจะเสริม
มัน
ไม่ได้เสริมใต้กระดูกอ่อนเหมือนทั่วไปนะที่เขาจะทำกัน ตอนนี้เทคนิคหมอจะเสริมใต้กระดูกอ่อนของปลายจมูก
เสริมให้มันยังไงคะ
มันจะยกตั้งขึ้นได้เนี่ยตรงนี้
อ๋อให้มันขึ้น
มันจะตั้งขึ้นแล้วยังปลอดภัยอยู่
จะได้มาดู
สูงขึ้นได้โดยปลอดภัยอยู่ใช่อันนี้เป็นเทคนิค เรียกว่า
เนื้อยังเหลืออยู่ใช่ไหมคะ
เรียกว่าทีเทคนิคคือมันไม่ได้เป็นเนื้อเหลือแต่ว่าประเด็นคือตำแหน่งของซิลิโคนลงไป เราจะเสริมใต้กระดูกอ่อนตรงนี้มันจะมีกระดูก
อืม เออแผลน่าจะสวยข้างหน้าแหละ
<clears throat> แล้วมันจะยกขึ้นได้เยอะขึ้นแล้วก็ ปลอดภัย อันนี้เป็นประเด็นเป็นนี่คือทีเทคนิค เป็นเทคนิคใหม่ของหมอคือจมูกมันจะตั้งขึ้นหน่อย จากนอนๆจะตั้งขึ้นหน่อย
แล้วตรงนี้ยังเหมือนเดิมใช่ไหมคะคุณหมอข้างบน
ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ก็แล้วแต่เลยเอาขึ้นได้ขึ้นอีกหน่อยก็ได้
ขึ้นไปอีกไหม เออฉันว่าขึ้นอีกหน่อยก็ได้นะเพชรก็สวย
ตรงนี้มันจะขึ้น ตรงนี้จะขึ้นอีกหน่อย
ไม่เยอะมากใช่ไหมคะ
ไม่เยอะมาก
ยังชอบความ slope ของเขาอยู่ชอบชอบ
ก็ยัง slope อยู่ slope ไม่ก็คือไม่ต้องเยอะมาก
คุณหมอพอเห็นภาพคร่าวๆแล้วใช่ไหมคะ
เห็นภาพแล้วครับ เห็นภาพแล้ว
เป็นทางแบบสวยขึ้นใช่ไหมคะ
สวยขึ้น
เดี๋ยวขึ้นไปคลีนหน้าแล้วนะคะ ทานยาก่อนผ่าตัดนะคะ ทายาชาก่อน แล้วเดี๋ยวคุณหมอฉีดยาชาจะได้ไม่เจ็บนะคะ
อืม
เสร็จแล้วนะคะ นี่คือสดๆใหม่ๆเลย สวยจังเลยค่ะ
เดี๋ยวไปใส่ กลับวันนี้เนี่ย2 ทุ่มครึ่ง
ทันค่ะทันทัน
โอ้เดี๋ยวต้องเขียนใบรองแพทย์
ค่ะ
เอาใบรองแพทย์มาให้หน่อย
โอเคไม่เป็นไรถือเลย
ถือก็ได้
อืมสวยจังเลยอะค่ะ
ได้นะ
พอใจมากเลยค่ะ
ได้นะ
ได้ค่ะ สวยสวยสวย
ลงขึ้นปลายขึ้น
ใช่ค่ะ
คือจมูกเล็กลง
ค่ะ
แต่ตอนนี้มันใส่พักพอทั้งขวา
ค่ะ
ลงหน่อย ยกปลายขึ้น
ค่ะไม่ได้ถึงกับแบบ เวอร์มาก
นี่ก็ทำให้โด่งกว่าเก่า
ค่ะ
ทั้งสันทั้งปลาย อันนี้คือก่อนแก้เมื่อกี้
ค่ะ
ปลายมันจะยาวลงมา
อ๋อ
<coughs> มันจะ ทรงมันจะปลายยาวแล้วก็ต่ำกว่านี้
ค่ะ
อันนี้ก่อนแก้
พอถ่ายหน้าตรงก็กระจับตรงนี้เขาลงมาเลย
ใช่
เขาลงมาตรงกระจับปากนี่เลย
ใช่ลงไปข้างล่างเลย เนี่ย <coughs> ก่อนแก้มันปลายจะลงอย่างนี้
ค่ะ
แต่ตอนนี้มันจะสูงขึ้นยกปลายขึ้น
ค่ะ
ปลายจะสูงขึ้น สันจมูกหมอก็ทำสูงขึ้นให้ด้วย
ค่ะ
นะแล้วก็ค่อยขึ้น
ค่ะ สวย
โอเคนะ
โอเคเลยค่ะคุณหมอ
สวย
ขอบคุณมากเลยค่ะ คุณหมอยังมีอีกเคสหนึ่ง
<laughs> ใช่แล้ว
สู้ๆนะคะ
สู้ๆ
วิธีการปฏิบัติตัวต่างๆ ก็ได้ส่งข้อความเข้าไปในไลน์ให้ไปอ่านซ้ำดูอีกทีแล้วนะคะ โดยปกติแล้วอาจารย์ก็จะให้ประคบเย็น 3-4 ชั่วโมง แต่นี่ติดปัญหาว่าถ้าขึ้นเครื่องก็ไม่ให้เอาน้ำขึ้นไปบนเครื่องด้วย
เสร็จจากทำจมูกแล้วนะคะ เกือบมาขึ้นเครื่องไม่ทัน ตอนนี้แบบอยู่บนเครื่องแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวรีวิวให้ดูค่ะ
กลับมาถึงบ้านแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ก็คือสภาพหลังผ่าตัดเสร็จสักประมาณ เข้าห้องผ่าตัดตอน 5:30นะคะ แล้วก็เสร็จตอน ทุ่มครึ่ง ก็ใช้เวลาประมาณแบบเกือบ2ชั่วโมงสำหรับเคสเติลนะคะ แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาแบบ4ทุ่มจะ5ทุ่มแล้วนะคะ ถึงบ้านกว่าจะถึงบ้านก็แวะโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็คือสภาพ หลังทำเสร็จนะคะ หลังจากนี้ก็เดี๋ยวประคบเย็นต่อแล้วก็นอนหมอนสูงหน่อยนะคะ วันนี้หวังว่า พรุ่งนี้จะไม่ช้ำมากนะคะ เดี๋ยวรอดูกันพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
นี่น้องเคสต่อไปนะคะ สู้ๆนะ